วันนี้น้องมิ้นพามาดูพี่ใหญ่อย่างปาเจโร่รุ่นท็อปคันนี้เลยค่ะ บอกเลยว่ารุ่นท็อปคันนี้ระบบความปลอดภัยเพียบและของแต่งจัดหนักจัดเต็มสวยแค่ไหนไปชมกันค่ะ รถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมินนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักในช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้ง เจอกับน้องมิ้นที่ไหน ต้องเจอกับรถหล่อเฟี้ยวที่นั่น และวันนี้น้องมิ้นพามาชมแนวทางการตกแต่งนะคะ อย่างรถปาเจโร่สปอร์ตซึ่งรุ่นนี้ค่ะ คือรุ่น GT Premium หรือรุ่นท็อปของเรานั่นเองค่ะ ราคาค่าตัวน้อง 1,519,000 บาทค่ะสำหรับสีบรอนซ์เงินนะคะลูกค้าถ้าดูในกล้องอาจจะเห็นเหมือนเป็นสีขาวนะ แต่นี่คือสีบรอนซ์เงินบอกเลยว่าสวยไม่แพ้กันเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเพิ่มค่าสีด้วย แต่ถ้าใครชอบสีขาวมุกก็ต้องเพิ่มค่าสีนิดหน่อยนั่นเอง และถ้าใครนะคะอยากได้โปรออกรถต่ำนะคะ เริ่มต้นออกรถเพียง 69,000 บาทของแต่งน้องมิ้นให้ตามรีวิวนี้ได้เลยค่ะ ไปชมกันค่ะว่ารีวิวนี้แต่งอะไรบ้าง เริ่มต้นค่ะจากด้านบนก่อนเลยค่ะ เราจะแปลงนะคะ ด้านหน้าโดยการใส่โลโก้นะคะ ฝากระโปรงเป็นปาเจโร่สปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยสีดำเงานะคะ ให้มองเห็นเด่นมาแต่ไกลเลยค่ะ หรือถ้าใครอยากได้รถสีบรอนซ์เงินแล้วใส่โลโก้สีบรอนซ์เงินก็สามารถ request ได้เช่นกันค่ะนี่ก็จะติดตั้งอยู่บนฝากระโปรงนะคะ เป็นไฮไลท์ไปแล้วนะตอนนี้ Xpander Cross ก็ติดปาเจโร่ก็ติดและไททันยังติดเลยค่ะลูกค้าจะได้รู้ว่านี่คือแบรนด์อะไรนะคะและสำหรับด้านหน้าคันนี้นะคะ กระจังหน้า Advanced Dynamic Shield นะคะ ก็ยังมีรูระบายอากาศที่ใหญ่แบบนี้เลยเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ขับได้สนุกแน่นอนค่ะ และมาพร้อมกับความหรูหราที่เป็นสีดำเงาแบบนี้ด้วยนะลูกค้า เห็นตรงนี้ไหมนี่ที่เป็นตาเพชรแบบนี้นะ เป็นโลโก้มิตซูมีครอบแก้วสวยๆแบบนี้มานะคะ ให้ความสวยความหรูหราและด้านในนะเขายังมีในเรื่องของการทำงานพิเศษอีกด้วย นั่นคือระบบช่วยเตือนกันชนด้านหน้าตรงนะคะ แล้วก็ระบบช่วยล็อกความเร็วแบบแปรผันด้วยนะคะ แล้วก็ระบบต่างๆอีกเยอะมากๆเลย บอกเลยว่าซื้อรถคันเดียวได้ความปลอดภัยคุ้มแน่นอนนะคะ เดี๋ยวน้องมิ้นจะมาให้พี่ป้อเนี่ยรีวิวเจาะลึกเลยว่ารุ่นท็อปรุ่นเริ่มต้นเนี่ยต่างกันยังไงรอติดตามกันได้ แต่วันนี้มารีวิวความสวยงามของการตกแต่งกันก่อน พอด้านหน้านะกระจังหน้าเป็นสีดำปุ๊บด้านข้างเราดีไซน์ด้วยการใส่นี่เลยค่ะ ครอบไฟด้านหน้าให้เป็นสีดำด้วยเห็นไหมก็เลยกลายเป็นบรอนซ์เงินนะคะ ตรงนี้ก็เป็นไฟหน้าสวยๆนะ เป็นไฟ LED ที่แบบสว่างชัดทั้งกลางวันและกลางคืนนะ แล้วก็นี่เป็นสีดำพาดไปจนถึงด้านข้างฝั่งนู้นเลย ดูเท่ดู smart มากๆ และเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้ค่ะ เราก็ใส่เป็นที่ครอบไฟให้อีกเช่นกันนะคะ เป็นการตัดไฮไลท์ที่ดูโดดเด่นมากๆเลยขยับลงมาด้านล่างต่อเลยค่ะนี่ชุดแต่งนะคะ ลูกค้ เราก็สามารถเลือกติดตั้งได้อีกเช่นเคยค่ะ และคันนี้ค่ะเจ้าของรถเลือกเป็นชุดแต่งอย่าง Sport Rider M นั่นเองนะคะ หรือใครอยากได้ชุดแต่งสวยๆอย่างแบรนด์ Nectar ก็มีให้เลือกเช่นกันนะคะ แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ character ของลูกค้าเลย มาพร้อมกับไฟ daylight ซ้ายขวาที่ติดตั้งมาให้กับชุดแต่งนะคะ มีการเล่นเส้นเล่นเว้าสวยๆแบบนี้ติดตั้งไว้ให้นะคะ บอกเลยนะคะว่าสวยมากๆเลยนะ มิ้นชอบมากๆเลย เครื่องยนต์ Pajero รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่อง 2.4 ดีเซลนะคะ ความแรงให้มาถึง 181 แรงม้าค่ะ บอกเลยว่าถ้าขับไกลๆนะลูกค้าไปเที่ยวต่างจังหวัดขึ้นเขาลงห้วยคันนี้เอาอยู่แน่นอนค่ะ แล้วตัวเกียร์นะคะ ก็มาพร้อมกับเกียร์ถึง 8 speed ด้วยกัน บอกเลยว่าคนขับเนี่ยคือขับสบายมากๆ ส่วนคนนั่งก็นั่งสบายนะ เพราะว่ามิ้นเคยนั่งเจ้าคันนี้นะคะ ไปไกลๆเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าถึงไวมากลูกค้าคือเหยียบแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะคะ แล้วก็ยังไม่พอนะรุ่นพรีเมียมแบบนี้มาพร้อมกับความปลอดภัยที่ครบมากๆ นี่ลูกค้า อันนี้คือมุมมองกล้องรอบคันเลยนะ ติดให้แล้วก็เนี่ยจุดๆกลมๆแบบนี้เนี่ยนี่คือเซ็นเซอร์นะที่ติดตั้งมาให้รอบคัน แล้วยังมีระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรงนะคะ ระบบช่วยชะลอความเร็วนะคะ แล้วก็ระบบที่เป็นความเร็วแบบแปรผันแบบอัตโนมัติ บอกเลยว่าครบมากๆสำหรับคันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในเมืองนะคะ ลูกค้าน้องมินก็ยังเชียร์เป็นอย่างน้อง Xpander อยู่นะคะ เพราะว่าขับคล่องขับง่าย แต่ถ้าใครนะคะ งบประมาณถึงน้องมิ้นบ้านพี่อยากจอดหลาย ๆ คันเลยจัดทั้ง Pajero ทั้ง Xpander ก็ยินดีมาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างคันนี้แต่งล้อแม็กเท่มาก ด้านหน้าใครเห็นก็ว่าหล่อแล้ว เดี๋ยวมาดูทรวดทรงองค์เอวด้านข้างของพี่ Pajero Premium คันนี้กันค่ะ นี่เลยโอ้โหหล่อเท่มากๆเลยสำหรับสีบรอนซ์เงินนะลูกค้าที่เห็นแบบนี้นะ เรามีการตกแต่งที่โดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะไฮไลท์ของเขาเลยนะ โดดเด่นมากๆ เวลาขับไปนะ ลูกค้ายิ่งมิ้นเนี่ยขับมอไซค์เนี่ยมองมาโอ้โหยางอะไรเนี่ยแม็กทรงอะไรเนี่ยหล่อมากๆเลยแล้วใส่กับรถ Pajero ของเรา ซึ่งคันนี้นะคะ เราได้มีการเปลี่ยนทั้งแม็กและยางนะคะ ให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเป็นขอบ 20 แบบนี้เลยนะคะ ตัวยางนะเป็นยางดีเซนติบอกเลยนะว่าเป็นยางคุณภาพมากๆเลย เป็นแบรนด์ดัง ๆ ของไทยเลยนะ เทียบเท่ากับยางที่นำเข้าเลยนะลูกค้าคุณภาพคือดีไม่แพ้กันเลย และสำหรับตัวทรงแม็กนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลย แต่ทรงนี้ยอดฮิตมากๆ เข้ากันกับรถ Pajero จริง ๆ คือไม่ต้องไปเลือกแล้วอะทรงนี้คือแบบลงตัวมากๆ ดูไกลๆก็คือหล่อขับวิ่งบนถนนก็คือเท่มากๆนะ นี่คือแม็กลายดอกไม้นะคะ ใส่กับยางดีเซนติขอบ 20 บอกเลยว่าหล่อเท่จริง ๆ ค่ะ และยังไม่พอนะคะ เรายังมีการตกแต่งด้านข้างด้วยการใส่ซุ้มล้อนะคะ เป็นสีดำเงาสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ ติดตั้งให้ทั้งหมดถึง 4 ล้อด้วยกันนะคะ ตัดกันกับด้านข้าง ชุดแต่ง Sport Rider มีทั้งด้านหน้าด้านหลังและด้านข้าง เราใส่นี่กาบด้านข้างให้ดูมีไฮไลท์มี layer นะ บอกแล้วว่าหล่อจริง ๆ ค่ะลูกค้า นี่เล่นโค้งเล่นเว้าแบบนี้เลย แต่ถ้าใครชอบเรียบๆก็ไม่ติดก็ได้ นะคะ อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ด้านบนคันนี้ค่ะ ก็ยังใส่เป็นที่จับเป็นสีดำเงาพร้อมกับที่ครอบเบ้ามือนะ เป็นสีดำเงาด้วยกันรอยเล็บรอยนิ้วมือแล้วให้ความหล่อแบบนี้เลย ส่วนฟิล์มนะคะ รอบคันนะคะ ติดเป็นฟิล์มเซรามิกค่ะ รับประกันให้ยาวนานถึง 8 ปี ให้ความมืดด้านนอกสว่างด้านใน ที่เห็นสลัวสลัวแบบนี้นี่คือเราติดเป็น 60% รอบคันกันไปเลยค่ะ ลูกค้าก็ให้ความมืดแบบนี้นะ แต่บอกเลยว่าข้างในคือสว่างแน่นอน ไม่เชื่อเปิดเลยค่ะตากล้องลองดู เหมือนเราใส่แว่นกันแดดเลย หรือเป็นแว่นแบบกันแสง blue light นะคะ ขับกลางวันสบายแน่นอนโดนแดดจ้าๆเนี่ยหายห่วงค่ะ ไม่แสบไม่ร้อนเพราะว่าตัวฟิล์มตัวนี้นะช่วยกันความร้อนได้ดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือให้ความสว่างได้ดีมากๆ ติด 60 เอาอยู่แน่นอน ด้านบนค่ะที่ทุกท่านเห็นนี่มีราวหลังคามาให้นะ แต่ที่เสริมไปกว่านั้นคือสามารถใส่ rack หลังคาได้นี่คือ rack หลังคา Carry Boy นะคะ เป็นขนาดมาตรฐานเลย 1.6 เมตรนะ ใส่ไปปุ๊บดูหล่อมากๆเลย เข้ากับพี่บึ้มอย่าง Pajero GT Premium คันนี้มากๆ และสำหรับตรงนี้นะคะ ลูกค้าที่ครอบฝาถังนะคะ ก็ยังติดเป็นสีดำเงาเขียนคำว่า Pajero ให้อีกด้วยแต่งหนักแต่งเต็มจริงๆ มาดูที่ท้ายสวยๆของ Pajero คันนี้กันค่ะ บอกเลยว่า ข้างหน้าก็เต็มข้างๆก็เต็มข้างหลังก็อย่าให้แพ้กันอย่าให้น้อยหน้ากันค่ะ เริ่มต้นตรงนี้เลยค่ะ นี่คือที่ครอบที่เปิดท้ายนะคะ ซึ่งมีเขียนคำว่า Pajero Sport แบบนี้ที่ลูกค้าเห็นเนี่ยเวลาเข้าเกียร์ถอยนะลูกค้ามันจะเป็นทั้งไฟเบรกแล้วก็ไฟเข้าเกียร์ถอยนะ ซึ่งจะเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ แล้วก็เวลาเราขับไปข้างหน้าเนี่ยหลายคนก็จะสงสัยว่าแบบเอ๊ะน้องมิ้นเวลาขับไปข้างหน้า แสงมันจะแยงตารถคันที่ตามตูดไหมเดี๋ยวเขาจะว่าเราได้บอกเลยนะคะ ว่าตัวนี้เขาเซ็ตมาให้เป็นเฉพาะไฟถอยแล้วก็ไฟเบรกเท่านั้นนะคะ จะได้หายห่วงขับสบายแล้วก็ได้ความหล่อแบบนี้เลย ยังไม่พอนะลูกค้าไฟเบรกเนี่ยยังไม่ได้หมดแค่เท่านี้นะมิตซูก็มีมาให้อยู่แล้วเห็นไหมแล้วเราก็ใส่ที่ครอบเข้าไปเนี่ยดูเด่นมากๆเลยนะคะ เหยียบเบรกมาปุ๊บไฟเบรกจะขึ้นหลายจุดมากๆ รวมถึงชุดแต่ง Sport Rider ก็มีไฟเบรกมาให้ด้วยนี่ค่ะ และชุดแต่งด้านหลังนะคะเขาก็มีการเล่นเว้าแบบนี้เป็น diffuser นะคะช่วยคลี่อากาศใต้ท้องรถให้ความสวยแบบนี้เล่นโค้งเล่นเว้าพร้อมกับท่อเหลี่ยมคู่สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์ถอยไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ มีเซ็นเซอร์รอบคันจริงๆค่ะลูกค้า และก็สำหรับคันนี้ค่ะ Pajero ของน้องมินนะดีมากๆเลย เพราะว่าเขามีประตูท้ายไฟฟ้าให้ทุกรุ่นเลยค่ะ ตั้งแต่ GT Plus จนถึงรุ่นท็อปอย่าง GT Premium นะคะนี่โช้คนี่เห็นไหมกระบอกโช้คที่แท้จริงของท้ายไฟฟ้าต้องใหญ่แบบนี้ ซึ่งถ้าเป็น Xpander Cross เป็นไงโช้คเล็กดังนั้น เราจึงคัดเกรดพรีเมียมมาติดตั้งให้นะคะ และสำหรับคันนี้ค่ะ ก็มีกันรอยท้ายสวยๆนะที่เจ้าของรถนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะคะทำให้รถคันนี้ดูเท่ครบองค์ประกอบมากยิ่งขึ้นค่ะ การเปิดปิดประตูท้ายนะคะ ก็มีหลากหลายแบบอีกเช่นกันค่ะ ซึ่งพิเศษเพิ่มเติมเข้าไปมากกว่านั้น นอกจากจะใช้กุญแจรีโมทได้เตะเปิดได้นะคะ หรือว่ากดจากปุ่มได้แล้วนะคะ ลูกค้ายังใช้มือถือของเราค่ะ โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ขึ้นมาแล้วก็สามารถสั่งเปิดปิดท้ายได้ด้วยเป็นไงคะเจ๋งไหมคะเจ๋งไม่พอนะรถคันนี้ความปลอดภัยคือครบแน่นอนค่ะ เชื่อน้องวินได้เล ย เปิดมาด้านในนะคะ พบกับความหรูหราของรถ Pajero Sport คันนี้หนึ่งแหละ ความรู้สึกของคนที่ขึ้นมานั่งคือนั่งสบายมากๆนะ แล้วตัวเบาะค่ะ รุ่นท็อปนะคะ ทั้งซ้ายและขวาทั้งคนขับและคนนั่งจะได้การปรับเบาะแบบไฟฟ้าด้วย ปรับได้ทั้งหมด 8 ทิศทางเลยลูกค้าบอกเลยว่านั่งแบบไหนไลฟ์สไตล์การนั่งแบบไหนปรับไปเลยค่ะ เอาให้ฟินๆกันไปเลย และยังไม่พอนะ เห็นเบาะตรงนี้ไหมเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นี่คือเขาเรียกว่าเบาะโคเล่โมโดเล่นะลูกค้านอกจากสีเบาะจะสวยแล้ว ตัวนี้ยังมีคุณสมบัติพิเศษนะคะ คือช่วยทั้งสะท้อนความร้อนและสะท้อนความเย็น กรณีไหนบ้างที่จะสะท้อนความเย็นน้องมิ้นไปเที่ยวภูทับเบิก ไปเที่ยวเขาค้อหนาวหนาวๆลูกค้า เวลาขึ้นมานั่งรถนะคะ เป็นไหมรถมาร์ทของน้องมิ้นอ่ะเป็นนะ พอเอาน้องขึ้นไปปุ๊บหน้าหนาวเนาะพอไปนั่งปุ๊บโอ้โหเย็นก้นมากเลยค่ะ แต่ตัวนี้บอกเลยว่าสะท้อนความเย็นออกมาทำให้เวลาลูกค้าขึ้นมานั่งเนี่ยคือเราไม่ต้องปรับอุณหภูมิตัวเองเลยเพราะตัวเบาะตัวนี้เวลาขึ้นมานั่งทีไรก็จะรู้สึกฟินทุกทีเลยค่ะ และยังไม่พอนะลูกค้าตัวแอร์ของเราค่ะ ยังสามารถที่จะแยกปุ่มนะคะ แยกการปรับแอร์นะคะ ซ้ายขวานะ ทั้งคนนั่งและคนขับได้อีกด้วย ไม่ต้องแย่งกันเลยนะคะ บอกเลยว่าสบายมากๆ และสำหรับด้านหน้านะคะคอนโซลด้านหน้ากว้างขวางแบบนี้นี่เกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์แบบ 8 speed นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วมีระบบเบรกออโต้โฮนะ ช่วยลดอาการเมื่อยล้านะคะ ในการขับขี่ได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ wireless charge นะคะ ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานแบบนี้เลย หรือถ้ามีเพื่อนๆมาหลายคนอยากแย่งกันชาร์จนี่มิตซูก็ใส่ที่ชาร์จมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าก็หาสายชาร์จเดี๋ยวมาเสียบเพิ่มได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีaccessory เยอะอย่างของน้องมิ้นเนี่ยมีทั้งมือถือมีทั้งไมค์มีทั้งลำโพงชาร์จไปทีเดียวเลยค่ะ แล้วพอไปถึงเราจะได้เที่ยวกันแบบเพลิดเพลินเลย และหน้าจอนี้หน้าจอสวยๆคันนี้นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะคะ พอมีจอด้านหน้าแบบนี้ลูกค้า คนด้านหลังจะพลาดได้ยังไงมิตซูติดจอเพดานกลางมาให้ด้วยสำหรับรุ่น Pajero แต่ข้อดีของเขาคืออะไรรู้ไหมคะ เรียบมากนี่เห็นไหมถ้าเป็น Xpander Cross เนี่ยเขาจะต้องติดเพิ่ม แต่ตัวนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงาน เพราะฉะนั้นคนนั่งด้านหน้าก็เพลินละนั่งด้านหลังนะเพลิดเพลินมากกว่าเดิมอีกค่ะคันนี้พวงมาลัยนะคะก็มาแบบสปอร์ตมากๆเลยนี่คือพวงมาลัย multifunction นะ ซึ่งถ้าลูกค้าได้เห็นแบบนี้จะเหมือนกันกับรุ่น Xpander Cross เลยลูกค้า แต่อันนี้คือของจริงแล้วนะ เพราะว่าตรงฝั่งพวงมาลัยนะคะเขามีแบบฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยครบแล้วก็ครอบคลุมมากๆ การกดก็คือง่ายแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งด้านซ้ายนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ การกดเปลี่ยนเพลงก็อยู่ฝั่งนี้ได้เลย หรือถ้าลูกค้านะคะอยากจะควบคุมการล็อกความเร็วนะคะ Cruise Control ก็สามารถทำได้โดยใช้ปุ่มฝั่งขวาแบบนี้เลย หรือถ้ามีคนโทรเข้าลูกค้ากดนี้รับสายวางสายหรือกดพูดฝั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ และยังไม่พอค่ะ ในส่วนของ Paddle Shift นะคะ ลูกค้านี่ Pajero นะคะ ตัวรุ่นพรีเมียมก็มีมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าเนี่ยอยากเข้าเกียร์เองนะ อยากขับแบบมันๆเวลาไปต่างจังหวัดนะคะ ก็มีมาให้ด้วยนี่อยู่ด้านข้างแบบนี้เลย ซึ่งลูกค้าเวลาแบบเราอยากลากเกียร์นะคะ ก็สามารถใช้ตัว Paddle Shift ตัวนี้ได้เลย มาพร้อมกับหน้าจอค่ะ Full LCD สวยๆแบบนี้สำหรับรุ่นท็อปนะคะ ก็จะได้เห็นภาพแบบสวยๆนะทำให้รถของเราดูหรูหราแล้วก็การใช้งานที่ง่ายมากๆเล เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ GT Premium คันนี้นะคะ บอกเลยว่าแต่งหล่อจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นท็อปอย่าง Pajero Sport คันนี้ค่ะ ถ้าใครนะคะอยากได้รถสวยๆรถครอบครัวไว้เดินทางไว้ไปเที่ยวกับครอบครัวไม่ว่าจะเป็นทั้ง Xpander หรือ Pajero หรือ Mitsubishi ทุกรุ่นเลย แอดไลน์หาเซลล์ตัวน้อยตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ บอกเลยว่าน้องมิ้นคัดของแต่งที่ดีและมีคุณภาพพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งที่เราติดตั้งที่โชว์รูมเลยนะลูกค้าคือมารับรถเสร็จปุ๊บเอาไปใช้งานที่บ้านได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาไปแต่งเอง แล้วก็ยังได้การรับประกันที่ยาวนานอีกด้วยนะคะ หลังการขายก็ไม่ทอดทิ้งลูกค้าแน่นอน ต้องโทรหาเราได้เลยค่ะ ทั้งเซลมินและเซลปอนะคะ ยินดีดูแลมาก ๆ เลยนะคะ โปรโมชั่นของคันนี้ค่ะ ออกรถเริ่มต้นที่ 69,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ